สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดในช่อง SARA-PAT DIARY กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดจะมาแบ่งปันวิธีการล้างถังซักผ้านะคะ ของเครื่องซักผ้าฝาหน้ายี่ห้อ LG กันนะคะ ว่าแต่จะมีวิธีการยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อบ้านนะคะ เป็นผู้สาธิตวิธีการล้างถังเครื่องซักผ้าวันนี้ค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูที่คู่มือก่อนนะครับว่าทางคู่มือของ LG นะครับถึงวิธีการ ล้างถังซักนะครับหรือ tub clean นะครับหรือ tube clean ก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าอ่านว่า tub นะครับ tub clean นะครับโปรแกรม tub clean เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อล้างถังซักนะครับโดยใช้ปริมาณน้ำและความเร็วรอบสูงสุดควรใช้โปรแกรมนี้สม่ำเสมอทุก1หรือ2เดือนเห็นไหมครับ ก็คือขั้นแรกเขาบอกว่าให้นำผ้าและสิ่งของอื่นๆออกจากเครื่องซักผ้าและเปิดประตู ออกจากถังซักแล้วปิดประตูนะครับให้เปิดประตูนะครับเราก็ดูว่าไม่มีอะไรนะครับ เราก็ปิดประตูนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดกล่องใส่ผงซักฟอกนะครับแล้วใส่สารทำความสะอาดนะครับถังเช่นคากอนลงไปนะครับซึ่งผมไม่มีนะครับแต่ว่ามีตัวนี้ที่ผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับร้านออนไลน์นะครับ Lazada นะครับเขาเรียกว่า Sando แกบีนะครับซึ่ง ผมลองอ่านวิธีใช้อันนี้เขาให้ใส่เข้าไป ในถังเลยแต่ว่าคู่มือบอกว่าให้ใส่ในไหนให้ใส่ในช่อง นะครับ แล้วใส่สารทำความสะอาดถังเปิดกล่องใส่ผงซักฟอกคู่มือบอกให้ใส่ตรงนี้แต่อันนี้บอกให้ใส่ในถังก็เอา ยังไงเดีย ก็ใส่ตามคู่มือแล้วกันถ้าเหลือเราค่อยใส่เข้าไปในถังดีไหม ผมคิดว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเชื่อตามคู่มือไว้ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะขนาด450กรัมซึ่งมันเยอะมากนะครับแต่ว่า เขาบอกให้ใส่ให้หมดนะครับเราก็เชื่อตามเขาแล้วกันนะครับผงนี่เขาบอกให้ระมัดระวังอย่าเข้าตาเข้าจมูกอย่าสัมผัสนะครับก็ระวังกันดีๆนะครับเดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับเยอะมากเลยนะครับ เยอะสุดๆ ลองใส่เข้าไปดูนะครับ โอ้มันเยอะไม่น่าเขาบอกว่าให้ใส่เข้าไป ในถังนะครับอ้าวพอแล้วดีกว่านะครับ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ดูขนาดนี้เลยนะครับ อุ้ยโดนหนีเลยนะครับ ปิดลงไป ที่เหลือใส่เข้าไปในถังก็แล้วกันนะครับ โอ้ ใส่เข้าไปแล้วบางส่วนมันก็หล่นลงรูไปนะครับ ดูปิดถังให้เรียบร้อยนะครับคู่มือบอกว่า ปิดเรียบร้อยหมดแล้วแล้วกดปุ่ม power เปิดปิดครับ ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือปุ่ม power นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มลินค้างประมาณ3วินาทีนะครับปุ่มลินอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ ปุ่มลินนะครับ ค้าง3วินาทีนะครับ1 2 3ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ตรงตามคู่มือเลยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ กดปุ่ม start pause เริ่มเพื่อเริ่มการทำงานครับปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับนี่เราเปิดน้ำแล้วใช่ไหมครับ โอเค หลัง จากนั้นเครื่องก็จะทำงานไปครับแล้วข้อ6ข้อสุดท้ายบอกว่าหลังจากจบโปรแกรมให้เปิดประตูเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเพื่อให้ถังซักขอบยางและประตูแห้ง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเครื่องเริ่มทำงานผงมันหกลงไป นี่ผงข้างในเห็นไหมครับ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าถ้าใส่ผงเข้าไปนะผงมันก็จะ ลงรูไป นี่คือสะบัดผงนะครับ นี่คือผมจริงๆผมตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะกลัวเครื่องซักผ้าจะเป็นยังไงไม่เคยทำเลยนะครับ ผมถึงไม่กล้าตอนนี้น้ำไหล เนี่ย น้ำไหลเข้าไปในนี้ละเสียงน้ำไหลเข้าไปอยู่บริเวณ ตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ผสมกับ ผงซักล้างที่ว่านี้นะครับ ซึ่ง ผงเนี่ยเมื่อกี้ผมดูที่ซองมันจะเป็นมันเขียนว่า มีส่วนประกอบของโซเดียมคาร์บอเนต เดี๋ยวนะ peroxyhydrate 60% นะครับแล้วก็โซเดียมคาร์บอเนต 40% แต่เราอาจจะ ไปสับสนกับโซเดียมไบคาร์บอเนต คือโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ยผมลองเปิดวิกิพีเดียดูนะครับเขาบอกว่ามันคือ soda ash แต่โซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ย มันจะเป็น อีกอย่างหนึ่งอะตอนนี้ลืมว่าเรียกว่าอะไรนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับมันชื่อคล้ายๆกันนะแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดู ทำงานแล้วนะครับ ตื่นเต้นทีเดียวนะครับ เราดูเวลานะครับ1ชั่วโมง20เลยนะครับแล้วดูเครื่องเนี่ยครับ เครื่องมันทำงาน แรงมากเลยนะครับเนี่ยซึ่งปกติซักผ้านี่เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ ดูดิครับ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องธรรมดาเหมือนกับตอนซักอ่ะเราก็จะไม่ได้เป็นระบบเหมือนการกดล้างถังที่เมื่อกี้ผมทำเมื่อสักครู่นี้ที่ผมทำนะฮะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาแอบเปิดฝาตรงนี้ดูไหมครับว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ ลองเปิดดูนะ ว่าผงหายไปหรือเปล่า เฮ้ยผงหายเกลี้ยงเลยครับปิดครับ <laughs> ก็แสดงว่ามันเอาลงไปหมดเลยครับ ก็ รู้สึกดีเหมือนกันนะ ที่ผมทำตามคู่มือของ LG เขานะครับเพราะเขา LG เขาบอกให้ใส่ข้างบนไงใช่ไหมแต่เมื่อกี้ใส่ข้างบนแล้วมันยังเหลือ ก็ทำตามคู่มือบอกก็ใส่ให้หมดคู่มือของไอผลิตภัณฑ์ล้างถังเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ให้หมดถุงเลย450กรัมนะครับที่เหลือก็เลยเอามาใส่ลงไปในถัง สังเกตดูฟองก็ไม่น่ากลัวนะครับก็คือทางคู่มือของ LG เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอย่าใช้นะครับอย่าใช้ ผงซักฟอกในการล้างถังเพราะว่าฟองมันจะเยอะ มากเลยนะครับคือถ้าเกิดเราใช้ผงซักฟอกใส่เข้าไปแทนเพื่อจะล้างถังเนี่ยฟองมันจะเต็มบนนี้เลยนะครับ เต็มเลยอะแล้วเขาบอกบางทีเครื่องซักผ้าอาจจะเสียได้นะครับ ฟองมันจะลอยขึ้นมาสูง นะครับดังนั้นการที่เราใช้ ผงซัก ผงล้างถังที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะเราก็จะเห็นว่าฟองมันน้อยเป็นโซเดียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงอะครับตอนใกล้ๆเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดในระหว่างที่ ล้างถังเนี่ยมันมีอะไรที่ตื่นเต้นนะครับก็จะมาถ่ายให้ดูแต่ผมลืมบอกไปว่าเครื่องผมเนี่ยเป็นเครื่อง LG ฝาหน้า Direct Drive 9 กิโลเนี่ยนะครับซื้อมาใช้มาประมาณ5ปีแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าช่วงแรกๆก็ใช้น้อยเพราะผมตอนแรกผมก็ซักผ้าคนเดียวนะครับ ซักไม่เยอะผ้าไม่เยอะนะครับ ไม่เคยล้างเลยนะครับ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยกดล้างถังแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับเพราะว่าผมไปหาไอตัวคาร์กอนที่เขาเขียนไว้ในคู่มือไม่เจอนะครับไม่เห็นวางขายกันนะครับก็เลยไม่ได้ล้างนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า พอมาล้าง5ปีล้างครั้งเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 49 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูค่ะ เพราะตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือภายในตัวเครื่องนะคะนี่ค่ะ จะมีคราบนะคะ น่าจะเป็นคราบความสกปรกนะคะ ของถังซักนะคะ ที่อยู่ภายในน้ำนะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะ จะเห็นเนี่ยค่ะ เป็นคราบดำๆ คือตัวของฟองอะค่ะ มันจะ ไม่ขาวสะอาดแล้ว มันจะมีความสีเป็นขุ่นๆนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ในระหว่างที่เราล้างทำความสะอาดถังนะคะไม่ควรมาอยู่ ใกล้ๆถังนะคะ แล้วก็ควรจะเปิด ห้องนะคะ ให้อากาศถ่ายเทด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวเรามีความรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นเหมือนสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นผลกระทบกับสุขภาพเราได้นะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ กลิ่นสารสักอย่างหนึ่งแต่เราก็อธิบายไม่ได้ค่ะมันมีความรู้สึกว่ามันคือสาร เคมีสักอย่างมันก็คล้ายๆผงซักฟอกกลิ่นก็คล้ายผงซักฟอกนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะแรงกว่านะคะ ถ้ายังไงก็ในระหว่างที่เครื่องทำงานนะคะ ก็ไม่ควรมาอยู่ใกล้ๆถังเนาะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีกประมาณ 27 นาทีนะคะ ตัวถังนะคะก็ นี่ค่ะ เป็นลักษณะของการล้างน้ำเปล่าแล้วนะคะ น่าจะเป็นการล้าง ตัวคราบแล้วก็ฟองของเมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะ แต่ในระหว่างที่ การล้างถังนี้นะคะ ตัวถังอะค่ะจะมีความร้อนนะคะ ก็เราคิดว่าน่าจะใช้ประสิทธิภาพของเครื่องนะคะ ให้เต็มประสิทธิภาพอะค่ะ ก็เลยจะมีความร้อนบนตัวถังนะคะ สำหรับไอ้ด้านบนของถาดนี้นะคะ ก็มีเสียงน้ำไหลนะคะ ก็คือเท่ากับว่า มันล้างทั้งระบบเลยนะคะ ตอนนี้ไม่กล้าเปิดค่ะ เพราะว่า <laughs> ตัวถังทำงานค่อนข้างแรงนะ กลัวมันจะกระเด็นขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ1 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่เครื่องนะคะทำงานเสร็จนะคะ เขาให้เปิดประตูเครื่องทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ถัง ขอบยางและประตูแห้งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ ด้านในตัวถังนะคะ ก็ถือว่าสะอาดนะ แต่มันจะมีความชื้นนะคะ ถ้ายังไงก็ให้ใช้ผ้านะคะที่สะอาดนะคะ เช็ดให้แห้งนะคะ ทั้งในภายตัวถังนะคะ ขอบยางตรงนี้นะ นี่ขอบยางตัวนี้ถือว่าสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ฝานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้ายังไงก็เอาออกไปผึ่งนะคะ ให้แห้งสนิทนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปแบ่งปันการทำความสะอาดถังซักผ้าฝาหน้าที่พัดนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ พัดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ